เข้าวัยทองแล้วเป็นฝ้าปื้นใหญ่เกิดจากอะไรนะคะ ก็เกิดจากภาวะชี่ตับติดขัดนะคะ หรือภาษาไทยเราจะเรียกว่าลมปราณในตับติดขัดค่ะ ก็จะมีอาการก็คือมักจะเกิดฝ้าได้ง่ายค่ะ เป็นฝ้าปื้นใหญ่ๆนะคะ ตรงโหนกแก้มนะคะ ตามนี้เลย แล้วก็จะมีอาการนะคะ ปวดศีรษะง่ายนะคะ ปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะ ปวดตามชายโครงนะคะ แล้วเต้านมก็จะตึงคัดนะคะ เหมือนคนกำลังมีประจำเดือนนะคะ ท้องอืดอาหารไม่ย่อยค่ะ ถ้าใครมีอาการแบบนี้นะคะ ก็คือเป็น วัยทองแบบชี่ตับติดขัดนะคะ วิธีการดูแลตัวเองก็คือ หนึ่ง ลดความเครียดนะคะ สอง ออกกำลังกายค่ะ และ สาม รับประทานอาหารนะคะ ที่มีส่วนในช่วยการกระจายชี่หรือลมปราณเนี่ยให้ไหลเวียนได้ดีขึ้นนะคะ ไปติดตามชมได้ในคลิปที่หมอทำไว้แล้วนะคะ อาหารที่ควรรับประทานในวัยทองตอนที่สองค่ะ